สวัสดีครับ วันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีจะพาพี่น้อง อา ไปชมมะม่วงกะร่อนนะฮะมะม่วงกะร่อนยักษ์นะฮะในสวน ผักหวานป่าของเรา นะฮะ ตามมาชมได้เลยครับว่ามะม่วงกะร่อนซึ่งมี อายุเป็น ร้อยร้อยปีนะฮะตามที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับต้นใหญ่มากเลยนะครับ แต่ละปีเขาจะให้ผลผลิต นะครับเป็นรูปมะม่วงกระร่อนนะฮะ กระร่อนทองนะครับ รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ ทางสวนเคย ได้นำไปนะฮะปรุงอาหารนะฮะกับข้าวเหนียวมูนนะฮะ นี่ครับมะม่วงกระร่อนนะครับ กระร่อนยักษ์นะครับอายุเป็นร้อยร้อยปีซึ่งอยู่ในสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีของเรานะครับ พี่น้องมีไหมครับต้นมะม่วงแบบนี้นะครับถ้ามีก็ แนะนำกันมาบ้างนะครับ นี่เรา เอา เมล็ดออกนะฮะรสชาติเขา เปรี้ยวหวานนะฮะถูกคอเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะ ผู้เฒ่าผู้แก่นั้นชอบนำไป รับประทานนะฮะ คลุก นะฮะ กับแล้วก็รับประทานกับข้าวนะฮะกินกับข้าว แต่ผมชอบรับประทานกับข้าวเหนียวมูน นะครับข้าวเหนียวมูน ซึ่งเรามูนข้าวเหนียวแล้วเราก็ เอาเม็ดนะฮะเอาเมล็ดเขาออกไปเห็นไหมฮะ รสชาติ สีเขาเหลืองนะฮะ น่ารับประทานมากเลยนี่เป็น มะม่วงกระร่อนยักษ์นะครับนี่เราใส่ข้าวเหนียวมูนเข้าไปแล้วเห็นไหมฮะ นะครับ อายุมากมากนะครับต้นนี้นะครับมากเลยแหละ นะครับ เป็นร้อยร้อยปีนะครับซึ่งอยู่ในสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีอีกมุมหนึ่งนะครับเราก็นำมาให้พี่ พี่น้องนะฮะได้ชมกัน นะครับ เช้าเช้าแบบนี้นะฮะ เรามาชมป่า ชมมะม่วง กระร่อนยักษ์นะครับปีนี้ออกเยอะนะครับปีนี้ก็ออกเยอะออกช่อเยอะนะครับ ซึ่งแต่ละปีนั้นผมจะนำไปแจกจ่ายพี่น้องนะครับ พี่น้องหลายท่านที่ชอบรสชาตินะครับของมะม่วงกระร่อนนั้นก็ได้ติดต่อมาแล้วก็ไม่ได้จำหน่ายนะครับให้ฟรีนะครับถ้าท่านอยู่ใกล้ๆก็เชิญมาเก็บนะฮะมาเก็บฟรีได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ